สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ เนื่องในวันวาเลนไทน์นะคะ วันแห่งความรักเนาะสาวก็ขอให้ทุกคนมีความสุข มีความรักที่ดี แล้วก็ happy กับความรักนะคะ ก็ขอให้มีความสุข มีความรักในทุกๆวันค่ะ ไม่ใช่แค่ในวันวาเลนไทน์นะคะ สาวก็จะมาทำคลิปเปิดกล่องของขวัญนะคะ ก็มาดูว่าจะได้อะไรเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์เนาะ สาวก็ได้มา2กล่องนะคะ แล้วก็มีขนม นี่ก็เป็นของขวัญอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ที่จากคุณสามีนะคะ เขาก็ ซื้อเป็นเค้กเนาะ เป็นรูปหัวใจมาให้ วางไว้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาแกะ เป็นอะไร อันนี้ค่ะ ก็เป็นน้ำหอมนะคะ ได้เป็นอันนี้เนาะ สาวชอบน้ำหอมนะคะ ก็ จะสะสมน้ำหอม ประมาณนึงนะคะ อุ้ยกล่องสวยอะ่ะ กล่องเป็นกำมะหยี่นะคะ อันนี้เนาะ เป็นกำมะหยี่เนี่ยเนื้อตรงเนี้ยเป็นกำมะหยี่ เป็นกำมะหยี่สวยเลย Good Girl Carolina Herrera ถ้าเป็นภาษาเยอรมันนะคะ นิวยอร์ก ภาษาอังกฤษก็อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะ หอมจังเลย อันนี้นะคะเป็นรูปรองเท้าเนาะ กลิ่นหอมมากนะคะ เป็นกลิ่นที่สาวชอบ สาวจะชอบในคอลเลกชันของคนนี้เกือบทุกกลิ่นค่ะ แล้วก็มีอีกยี่ห้อหนึ่งก็ของ Burberry Her อันนั้นก็หอมทั้งเซตเหมือนกัน แล้วก็ Calvin Klein นะคะ นี่ก็น้ำหอมเหมือนกัน กล่องหนึ่งเป็นสีดำนะคะ นี่เนาะ กล่องหนึ่งสีดำ กล่องหนึ่งสีขาว ก็ออกมาเป็นรองเท้าเหมือนกันค่ะ เป็นน้ำหอมเหมือนกันเลย แต่คนละกลิ่น นี่ ตัวนี้เป็นรองเท้าดำนะคะ อันนี้รองเท้าแก้ว หอม หอมหอม ได้มา2อัน <laughs> ได้มาน้ำหอม2กลิ่นนะคะ2ขวดเนาะ เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์นะคะ ขวดละ80 มิลลิลิตร ต้องสะสมต่อนะคะ เนาะ ถ้าใครอยากดูเปิดกุน้ำหอมนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ถ้าใครชอบก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ สาวจะได้ทำคลิปออกมาให้ชมเนาะ นี่ เป็นไฮฮีล เป็นรูปรองเท้าไฮฮีลสูงๆนะคะ ตรงที่ฉีดสเปรย์ตรงนี้จะเป็นที่กดเนาะ ตรงนี้จะเป็นที่กดนะคะ หัวสเปรย์น้ำหอมจะออกมาจากตรงนี้เนาะ เนี่ยเขาก็จะเป็นรูปสัญลักษณ์ของเขาอันนี้นะคะ เป็นรองเท้าแก้วสวยเลย เนาะน้ำหอมจะอยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้กลิ่นดอกไม้ปน กลิ่นขนม กลิ่นจะหอมสดชื่นหอมนวลนวล หอมหวานหวาน มีกลิ่นวานิลาด้วยหรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลดูนะคะ ส่วนอันนี้ก็ หอม อันนี้จะมีแป้งๆด้วยนิดหน่อยนะคะ หอมหอม ก็ได้น้ำหอมมา2ขวดนะคะ แล้วก็เค้กอันนี้เนาะ เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ จะขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็มีความรักที่ดีนะคะ แล้วก็รักกันในทุกๆวันค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะในวันวาเลนไทน์นะคะ สำหรับคลิปนี้สาวก็จะขอตัวไปก่อน ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ จริงๆไม่ต้องมีของขวัญอะไรให้ก็ได้ค่ะ แค่ดอกกุหลาบดอกเดียวก็ได้ <laughs> หรือแค่ รักกันก็พอแล้วเนาะ